สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูแกงเผ็ดเนื้อครับสูตรนี้ทานกับข้าวสวยร้อนๆก็อร่อยหรือจะราดบนขนมจีนก็สุดยอดเลยนะครับตัวเนื้อเหนียวนุ่มกำลังดีมะเขือก็หวานกรอบอร่อยส่วนน้ำแกงก็เข้มข้นถึงเครื่องเลยนะครับรับรองว่าใครได้ทานจะต้องถูกใจแน่นอนครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับอย่างแรกจะเป็นเนื้อวัวสามร้อยกรัม daddy เลือกเป็นเนื้อส่วนซี่โครงนะครับก็จะมีมันติดมานิดๆเวลาแกงแล้วอร่อยมากๆเลยครับอันนี้ daddy ซื้อมาจากแมคโครนะครับต่อไปเป็นใบโหระพาใช้ประมาณหนึ่งถ้วยนะครับมะเขือเปราะห้าร้อยกรัมพริกชี้ฟ้าแดงซอยเพิ่มสีสันประมาณสามเม็ดผงปรุงรสหนึ่งช้อนชาน้ำตาลปี๊บสองช้อนโต๊ะน้ำปลาสามช้อนโต๊ะน้ำเปล่าสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรกะทิสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรสุดท้ายเป็นพริกแกงเผ็ดประมาณสองช้อนโต๊ะครับ ข้อมูลส่วนผสมทั้งหมดนี้ daddy ฝากไว้ให้เพื่อนๆใต้คลิปแล้วนะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับขั้นแรกเรามาเตรียมมะเขือเปราะกันก่อนนะครับอย่างแรกเรานำน้ำเปล่าห้าร้อยมิลลิลิตรผสมกับเกลือหนึ่งช้อนชาเสร็จแล้วเราก็คนให้เกลือละลายนะครับเพื่อเราจะนำมาแช่มะเขือตัวมะเขือจะได้ไม่ดำครับจากนั้นเราก็ตัดขั้วมะเขือออกนะครับแล้วก็หั่นเป็นสี่ชิ้นแบบนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็นำไปแช่ในน้ำเกลือทิ้งไว้เลยนะครับตัวมะเขือก็จะขาวใสแล้วก็ไม่ดำครับต่อไปก็เป็นพริกชี้ฟ้าซอยนะครับเราก็ซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้เพิ่มสีสันแล้วก็เพิ่มความหอมด้วยนะครับใครจะใส่เป็นพริกขี้หนูเป็นลูกโดดลงไปด้วยก็ได้แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ ต่อไปก็เป็นเนื้อที่เราใช้นะครับวันนี้เราใช้เป็นเนื้อส่วนซี่โครงนะครับก็จะมีมันติดมาแบบนี้นะครับเนื้อส่วนซี่โครงเวลาเรานำมาแกงก็จะนุ่มแล้วก็ไม่เหนียวด้วยนะครับ daddy ก็จะซอยให้เป็นชิ้นบางๆแบบนี้เลยนะครับ พอเตรียมเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาเริ่มแกงกันเลยครับอย่างแรก daddy ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะครับจากนั้นเราก็ตั้งน้ำมันให้ร้อนครับพอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วเราก็ใส่พริกแกงเผ็ดลงไปผัดกับน้ำมันให้หอมเลยครับ เราผัดแล้วก็ขยี้พริกแกงให้โดนน้ำมันให้ทั่วนะครับจากนั้นเราก็ผัดไปเรื่อยๆจนส่งกลิ่นหอมเลยครับ พอพริกแกงเราส่งกลิ่นหอมแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็เติมหัวกะทิลงไปส่วนหนึ่งผัดกับพริกแกงให้แตกมันเลยครับ หัวกะทิส่วนที่เหลือเราก็ไปผสมกับน้ำเปล่าเป็นหางกะทิครับ เราก็ผัดไปเรื่อยๆจนกะทิแตกมันแบบนี้เลยนะครับ พอกะทิแตกมันได้ที่แล้วขั้นตอนต่อไปเราก็ใส่เนื้อลงไปผัดกับพริกแกงให้หอมเลยครับ พอเราผัดเนื้อกับพริกแกงจนเข้ากันแล้วก็ส่งกลิ่นหอมแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็เติมหางกะทิลงไปครับ daddy ก็จะใช้หัวกะทิส่วนที่เหลือไปผสมกับน้ำเปล่าสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรกลายเป็นหางกะทินะครับ จากนั้นเราก็เติมลงไปกะว่าให้พอท่วมเนื้อครับ เสร็จแล้วเราก็คนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันครับ จากนั้น daddy ก็จะตั้งให้น้ำเดือดนะครับพอน้ำแกงเดือดแล้วเราก็เติมมะเขือเปราะลงไปครับ ถ้าใครมีมะเขือพวงเราใส่ไปในขั้นตอนนี้ได้เลยนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตว่ามะเขือเปราะของเราเนี่ยขาวใสสวยงามมากๆเลยนะครับ จากนั้นเราก็คนให้เข้ากันแล้วก็ตั้งต่อไปเรื่อยๆจนมะเขือสุกเลยครับ พอมะเขือเริ่มสุกแล้วตัวมะเขือมันก็จะใสขึ้นแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ปรุงรสได้เลยครับ อย่างแรกเราก็ใส่น้ำปลาลงไปตามด้วยผงปรุงรสแล้วก็น้ำตาลปี๊บครับ จากนั้นเราก็คนให้เครื่องปรุงทุกอย่างละลายเข้ากันครับ พอเครื่องปรุงละลายเข้ากันดีแล้วเราก็ชิมรสชาติได้เลยนะครับ พอได้รสชาติที่ถูกใจแล้วเราก็เติมพริกชี้ฟ้าซอยลงไปแล้วก็ใบโหระพาครับ เสร็จแล้วเราก็คนต่ออีกสักเล็กน้อยให้ใบโหระพาเนี่ยมันส่งกลิ่นหอม เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ เราก็เตรียมตักใส่ถ้วยเสิร์ฟได้เลยครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูแกงเผ็ดเนื้อครับ วันนี้เราจะใช้เป็นเนื้อส่วนซี่โครงนะครับ ตัวเนื้อก็จะเหนียวนุ่มพอดีเลยนะครับ แล้วที่สำคัญคือเราก็ไม่ต้องแกงนานด้วยนะครับ แป๊บเดียวเนื้อก็สุกแล้วก็นุ่มอร่อยแล้วครับ เมนูนี้จะทานกับข้าวสวยร้อนๆก็อร่อย หรือใครจะนำไปราดกับขนมจีนก็ได้ความอร่อยไปอีกแบบหนึ่งครับ คล้ายๆกับแกงเขียวหวานเลยนะครับ เพื่อนๆก็ลองนำไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ Daddy ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆอยากมีส่วนในการสนับสนุนช่องเรานะครับ เพื่อนๆสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยครับ สำหรับวันนี้ Daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ